ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ครับจะเป็นวันที่ทางพรรคก้าวไกลเขาจัดกิจกรรมกับสมาชิกพรรคโดยปกติเนี่ยหลังจากที่หัวหน้าพรรคลาออกไปเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เพื่อเปิดทางให้พรรคก้าวไกลเนี่ยขึ้นไปเป็นแกนนำ ฝ่ายค้านทีนี้เนี่ยก็ต้องทำให้กรรมการบริหารพรรคชุดเดิมโฆษกโฆษกเนี่ยหายเรียบไปกับตาครับ อยู่ในสภาพแค่รักษาการเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้จะมีการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่พร้อมกรรมการชุดใหม่ครับซึ่งทางพรรคก้าวไกลเขาก็โพสต์เชิญชวนนะครับให้สมาชิกพรรคเนี่ยเดินทางไปร่วมงานครับโดยในงานเนี่ยมีเรื่องที่น่าสนใจหลายเรื่องครับอย่างแรกเลยนั่นก็คือ first speech นะครับของหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่ แล้วก็โฆษกครับ อ่าจะเลือกใหม่เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจครับวันที่ ยี่สิบสี่ นี้พรรคก้าวไกลให้เป็นพรรคมวลชนครับเราก็จะมีตัวแทนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากแทนภาคปกติเนี่ยเขาก็จะมีตัวแทนภาคแต่ละภาคนะครับตัวแทนของปีกแรงงานแล้วก็ตัวแทนของปีกชาติพันธุ์ครับก็จะมาแสดงวิสัยทัศน์เนาะแล้วก็จะมีก้าวไกลพิชอันนี้น่าสนใจคือสมาชิกพรรคก้าวไกลเนี่ยใครอยากทำโปรเจกต์อะไรเขาก็จะมีโครงการให้เราก็มีโครงการมาแล้วก็มีการโหวตนะครับว่าโครงการไหนจะถูกทำให้เกิดขึ้นจริงครับมีการทอล์กการเมืองครับตื่นเถิดประเทศไทยโดยนะครับอาจารย์ศิโรตม์ครับแล้วก็พี่ถึกนะครับแล้วก็คุณช่อนะครับทั้งหมดสามคนเออนี่ก็น่าสนใจ อีกอันนึงนะครับหัวข้อยุทธศาสตร์ก้าวไกลก่อนถึงวันได้เข้าทำเนียบครับนั่นก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อืมแต่กิจกรรมสุดพิเศษครับเป็นมินิคอนเสิร์ตพร้อมนักร้องรับเชิญที่คุณคาดไม่ถึง อันเนี้ยหลายคนเขาก็บอกนะว่างานเนี้ยจะไม่มีคนไปก็เพราะว่านักร้องสุดพิเศษเนี่ยอาจจะเป็นคุณธนาธรเนาะอันนี้ก็แบบ ล้อกันอะไรอย่างงี้ในโซเชียลก็เอาเป็นว่าวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนครับใครที่เป็นสมาชิกพรรคของพรรคก้าวไกลก็ไปเจอกันที่งานนะครับเขาก็เชิญชวนแล้วเนาะทีนี้เนี่ยอย่างที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ว่าใครสนใจจะไปเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลเนี่ยคุณไปเช็คก่อนว่าตอนนี้สถานะของคุณเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคการเมืองไหนอยู่นะครับถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมืองไหนไปสมัครได้เลยค่าสมัครก็มีสองแบบนะครับมีแบบรายปีกับแบบตลอดชีวิตเนาะ โอเคก็วันที่ ยี่สิบสี่ เราจะรู้กันแล้วครับว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่แล้วมติของหัวหน้าพรรคตลอดจนกรรมการบริหารพรรคจะเอายังไงกับคุณหมออ๋องครับ